ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน suankularb เอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮฮาบรรดาเราสัญจรครั้งที่หนึ่งสุกุหลาบมีทั่วไทยไกลทั่วโลก วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพี่แก้วนะครับ ให้มาสัมภาษณ์ศิษย์เก่าที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่าน อากาศกำลังเย็นสบายเลยอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ 17 องศาครับ ประมาณ เกือบตีหนึ่งแหละเที่ยงคืนกว่า
โอ้โหเราสัมภาษณ์กันดึกเลยนะครับพี่ อุณหภูมิจะ
ๆลดลงเรื่อยๆทุกๆชั่วโมงชั่วโมงละ1
ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่
องศา
งั้นเราต้องรีบคุยแล้วครับพี่ ผมกลัวหิมะตกเหมือนที่พะเยานะครับพี่เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะครับ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดน่าน นะครับ รบกวนแนะนำตัวด้วยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ผมรติช่อลำไยครับ OSK 102 ครับรหัสประจำตัว 23690 เป็นม.1 รุ่นแรกครับ เข้าเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบเมื่อปี 2521 ครับ
เอ้าม.1 รุ่นแรก
ม.1 รุ่นแรกครับ
ผมได้ยินมาว่าม.1 รุ่นแรกนี่เข้าพร้อมกับมศ1รุ่นสุดท้ายใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ รุ่น 101 จะเป็นมศ1รุ่นสุดท้าย แล้วก็เข้าปีเดียวกัน 2521 ขณะที่รุ่น 102 ก็เข้าไปเป็นม.1 รุ่นแรก แต่ รุ่น 101 ก็จะเป็นพี่ชายเป็นพี่ตลอด
ก็นับถือเป็นพี่ อ๋อ
เป็นพี่ตลอดแม้จะเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบพร้อมกันแต่ รุ่น 102 ก็จะมีทริคเล็กๆสำหรับการที่จะบัฟพี่ 101
อะไรครับพี่
รหัสประจำตัวสวนกุหลาบเนี่ยของผม 23690 ขึ้นด้วย
ครับผม
23 แต่รุ่น 101 ขึ้นด้วย 24
อ้าว เอ้า
ผมไม่รู้ความผิดพลาดของคนคีย์ข้อมูล
พี่ก็น่าจะเป็นพี่สิครับอย่างนี้
<laughs> เขาต้องคีย์ 101 ก่อน 102 แต่ปรากฏว่าเขาน่าจะคีย์ 102 ก่อน 101 ทั้งรุ่นครับ
ทั้งรุ่นเลยเหรอครับหรือบางคน ทั้งรุ่นเลย
ทั้งรุ่น
โอ้ยเหมือนกับ102น่าจะเป็นพี่เขาบอกว่านี่
ผม ก็เลยมีจุดตรงเนี้ยนิดนึง
อำกันเล่นๆนะมีอำกันได้อยู่ พี่
แล้วก็ใน รุ่นเราเนี่ย รุ่น 101 102 มศ1รุ่นแรกกับม.1 รุ่นมศ 1 มศ1รุ่นสุดท้ายกับม.1
สุดท้าย รุ่นสุดท้าย
รุ่นแรกเนี่ย
ครับผม
ปกติจะสวนกุหลาบจะรับ12ห้อง
อ่าฮะ
แต่ปีนั้นรับ16ห้อง
อ้าวมาจากไหนแล้วครับพี่
อีก4ห้องอ่ะเป็นสวนนนท์เปิดครั้งแรกเลย แล้วอยู่ระหว่าง
อ๋อสวนกุหลาบในเครือเรา
ใช่สวนกุหลาบนนทบุรีเนี่ยกำลังก่อสร้างไม่มีที่เรียน ก็เอามาฝากแต่สวนนนท์เขาเป็นสห
อ๋อฝากเลี้ยงนะพี่นะฝากเลี้ยง
เขาก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาผู้หญิงก็จะมาสักอาทิตย์หนึ่งก็กลับไปเรียนที่สตรีนนท์
ผู้หญิงผู้ชาย อ๋อ
แต่ผู้ชายทั้งหมดก็เรียนที่สวนกุหลาบเรา
ผมน่าจะเอาผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับพี่
ใช่ทั้งมศหนึ่งทั้งมหนึ่ง <laughs> เอ้ยอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว <laughs> ก็ทำให้เรากลายเป็นว่าเราได้ขยายห้องจาก12ห้องเป็น16ห้องโดยออโต้
อ๋อแสดงว่ารุ่นผมนี่16ห้องได้อานิสงส์มาจากรุ่นพี่เลยนะ
ไม่ใช่รุ่นผม ได้นิสงส์มาจากสวนนนท์
<laughs> โอ้โห
ได้นิสงส์มาจากสวนนนท์เขา
โอ้โหครับพี่
อันนี้ทำให้เรากลายเป็น16ห้อง
ครับผม
ครับนี่ก็คือจุดที่เรา เรียกว่าอะไรอ่ะได้ขยายโดยออโต้ สมัยก่อน
อ๋อ
ทุกครั้งอ่ะจะขยายแต่ละหนึ่งห้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องต่อสู้กันเยอะ
ครับ
แต่คราวนี้ก็เราก็เลยได้ตรงนี้มาด้วยอานิสงส์ของสวนนนท์เขา
อืม อืมแล้วพี่รติอยู่ที่น่านนี่ ทำอะไรอยู่ครับพี่
รับราชการครับตอนนี้รับราชการเป็นอัยการอยู่ที่จังหวัดน่านในตำแหน่งเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดแต่ปฏิบัติราชการในสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดน่าน ในอัยการเองเนี่ยจะมี2 channel หนึ่งก็คือในเรื่องงานคดี
ครับผม
อีก channel หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ความรู้ทางกฎหมายการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทการช่วยเหลือคดีความในเรื่องของคนยากจน
อ
อันืจะเป็นงานเชิงลุก
ม
เป็นงานเชิงลุกเข้ากับมวลชน
ครับผม
อยู่งานคดีอยู่3 ปีแล้วก็อยู่งานคุ้มครองสิทธิ์อยู่2 ปีปัจจุบันก็อยู่น่านมา5 ปีแล้ว5 ปี
5 ปีแล้วแล้วก่อนหน้านั้นแล้วครับพี่
ก่อนหน้านั้นก็รับราชการอยู่ที่แม่สอด6 ปี อยู่ที่อำเภอฮอดสำนักงานการจังหวัดฮอดจังหวัดเชียงใหม่ คืออำเภอฮอดนั่นแหละแต่ใช้ชื่อจังหวัดฮอดหรือศาลจังหวัดฮอด1 ปีแล้วก็ไปนราธิวาส1 ปีแล้วถึง
มานา
มาอยู่ที่น่าน
แล้วก่อนหน้าที่เป็นอัยการพี่ทำอย่างอื่นมาก่อนไหมครับ
พอดีจบวทบเคมี
อ้าวคนละขั้วเลยนะพี่
วิทยาศาสตร์บัณฑิต แล้วก็ทำด้าน เป็นเซลล์ขายยาผู้แทนยา
อ้าว
detail ยา
ยิ่งคนละเรื่องใหญ่เลยพี่ <laughs> แล้วยังไงไป
คนละเรื่องเลย ไป detail ยาโดยเป็น detail ยาที่สอเจริญขายยาของเยอรมันไบโอเทสอยู่2
มาได้ไงครับเนี่ยจับพลัดจับผลู
ปี แล้วก็มาบริสตอลไมเยอร์สควิปอยู่6 ปี
อืมก็บริษัทใหญ่ๆอย่างนั้น
แล้วจา กบริสตอลไมเยอร์สควิปก็มาเป็นไฟเซอร์ไม่เป็นเซอร์เวียของฝรั่งเศสอีก6 ปี
โอ้ ครับ
ก็
ก็เป็นมีชื่อเสียงทุกคนเลย
ทำงานอยู่ในบริษัท ดังกล่าวเนี่ยมา14ประมาณ14 ปีกว่าเกือบ15 ปี
แล้วยังไงล่ะครับพี่ถึงเปลี่ยน field มาทางด้านรายการคนละขั้วเลยไม่ประสบความสำเร็จหรือไงฮะหรือยังไง
ก็เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จก็เป็นนักขายยอดเยี่ยมอยู่ประมาณเกือบ10 ปีใน14 ปีเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่10
แต่ว่าก็
ปี
ท้ายสุดเนี่ยเรามาเรียนนิติศาสตร์เรียนนิติศาสตร์เพราะความอยากรู้อยากเห็นเพราะความปากหมา ชอบไปขัดแย้งกับคนนู้นคนนี้ส่วนราชการเราก็
อ๋อในช่วงที่เวลาพี่เป็น retail อยู่ต้องดีลกับราชการต้องอะไรเรื่อย
ต้องเดียวกันนู่นนี่นั่นบางทีขับรถมาเจอตำรวจจับเจออะไรก็ไปทะเลาะ
ๆอ๋อสงสัยสงสัยสงสัยอ่า
ก็ไปเรียนเพราะอยากรู้อยากเห็นเรียนเพราะไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นเรียนเพราะอยากจะไปทะเลาะกับเขา
ให้แบบว่าเรามีของหน่อยมีของมีของ
ก็เลยเรียนจบนิติศาสตร์ รามคำแหงเขาก็บอกจบนิติศาสตร์เสร็จก็บอกว่าต้องเรียนเนเนาะ
<laughs> เอ้าจากความอยากรู้ก็ต่อ
ก็เรียนเนก็เรียนได้นี่ก็เอาก็เรียนเขาบอกว่าถ้าเรียนโทกับเรียนเนให้เรียนเนดีกว่าเพราะเนเนี่ยสุดยอด
เรียนต่อพี่
ของกฎหมายทั้งหมดแล้ว
อ๋อเราอยากเจ๋งขึ้นมาอีก
เราก็ว่าก็เรียนสิครั้งแรกได้8 แต้มเต็ม100
โอ้โห
ก็เลยเอาเป็นคำว่าถ้าเจ๋งเจ๋ง
สุดยอด
ก็เรียนต่อ
กลายเป็นท้าทายไปอีก
ก็เป็นทำเรียน2 ปีก็จบ
โอ้โห
คือจริงๆหลักสูตรนะเขา1 ปีมี2 เทอมเทอมหนึ่งมี2 วิชาแต่สอบได้แล้วก็เก็บวิชานั้นได้
ครับ
แล้วก็เรียนเทอมละ1 วิชาแทน
เราก็เก็บเก็บเก็บ
เราก็เก็บมา
2 ปี
2 ปีจบ
จบ
ก็ลำดับที่32จบในรุ่น57
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับพี่เนี่ย
ก็ หลังจากนั้นก็สอบก็เปิดสอบพอดี
สอง
พอเปิดสอบเราก็ไปสอบอัยการ
สอบอะไรครับพี่ อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงไปเป็นอัยการทำไมไม่คิดจะเป็นผู้พิพากษาทำไมถึงเป็นอัยการ
จังหวะเขาเปิดสอบประกอบกับ น้าชายที่เป็นตำรวจเขาก็บอกว่าถ้ามึงสอบอัยการนะ แดกเหล้าได้
อ่า
แต่ถ้าสอบศาลนะมึงต้องกินในบ้าน
แสดงว่าพี่สายดื่มเหมือนกัน
โอเค ก็โอเค สอบอัยการ
<laughs> คือเลือกเพราะว่าสาเหตุนี้อย่างเดียวเลย
สอบแล้วก็สอบปักก็ติดปุ๊บก็โอเคโอเคก็ยังลังเลอยู่
<laughs> ลังเลทำไมครับพี่
เพราะว่ารายได้เนี่ย
อ๋อ
สมัย
อ๋อ retail แล้วพี่เป็น
นั้น
super sales ด้วย
retail เนี่ยอย่าง
นักขายยอดเยี่ยม
น้อยเนี่ยก็ยังมี 80,000 ถึง
รายได้ต้องดีแน่
100,000 สมัยนั้น แต่เป็น
ๆข้าราชการ
อัยการข้าราชการเนี่ย
ไม่น่าจะเยอะนะพี่นะ
เป็นนักเรียนอัยการ 17,000
โอ้โห คนละครัวเลย
17,500 มันแต่พอว่าเขาก็อธิบายให้ฟังว่าต่อไปเนี่ยอนาคตความมั่นคงคืออะไรฐานเงินเดือนเป็นยังไงพอเราไปศึกษาปั๊บแล้วก็ ตอนเป็นเซลล์เนี่ยมันเราอายุเริ่มมากขึ้นละ
เหมือนหมาล่าเนื้อนะพี่นะ
มาล่าเนื้อมันเริ่มหมดแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาความมั่นคงเราก็เลยมา
ก็จะมีรุ่นใหม่มา ถ้าอัยการก็จะแบบยิ่งอายุงานมากขึ้นก็จะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นความมั่นคง
ดีขึ้น เราก็เลยมาท้ายสุดเราก็มา ก็ไปรับราชการที่แม่สอดอยู่6 ปีไปที่ฮอดอำเภอฮอดอยู่1 ปีนราธิวาส1 ปีแล้วก็มาที่น่าน
เอาแล้วยังไงพี่ไปลงแม่สอดได้ครับพี่เลือกไปหรือยังไงฮะ
ไม่ได้เลือกเขาจัดให้แต่ ก็เป็น connection สวนกุหลาบเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ย พอรับราชการอัยการปั๊บเราก็ทำเนียบอัยการก็ทำเนียบสวนกุหลาบ มาจัด
อื
ลิงก์ว่ามี
ม
เราก็เลยจัด meeting สมัยนั้นตอนนั้นเริ่มต้นก็เป็นคนเริ่มริเริ่มแล้วก็จัดได้2 ปีพอตอนนี้อยู่กรุงเทพ พอต้องออกต่างจังหวัดปั๊บ ก็เหมือนกับว่าข่าวแว่วๆว่าได้ไปแม่ฮ่องสอน แต่ท้ายสุดก็วนยังไงมาไม่รู้อะพี่สุกุลาบท่าน
ใช่ connection นะพี่อบอุ่นนะ
ก็บอกว่ากลับมาครึ่งทางแล้วกันระหว่างแม่สอดกับแม่ฮ่องสอนนี่แม่คน
สวนกุหลาบทั่วไทย <laughs> คนละขั้วเลย
ก็เลยได้แม่สอด พอได้แม่สอดก็อยู่ที่นั่นเพราะว่าแม่พออยู่ที่นั่นนาน6 ปี
แล้ว happy ไหมพี่ happy ไหม
happy มากคนแม่สอดน่ารักมากเขาให้เกียรติข้าราชการเขาให้เกียรติกับศาลอัยการ เยอะมาก
อืม
น่ารักมากไม่เคยมีเรื่องการมาขอไม่มีเคยเรื่องขอคดีขออะไรไม่มีเลยครับ
เราอยู่เราสบายใจมากนะ
อยู่สบายใจมากทุกคนเขาให้เกียรติมาก ยิ่งเขาให้เกียรติเรามากเท่าไหร่เราต้องให้เกียรติเขามากเท่านั้น ทุกวันนี้ย้ายออกมาแล้วเขาก็มีปัญหาแล้วเขาจะโทรมาปรึกษาหมดเราก็แนะนำทุกวันนี้ก็ยังกลับแม่สอดอยู่ตลอด
แล้วสวนกุหลาบอยู่ที่นั่นเยอะไหมครับพี่
ที่นั่นก็มีสวนกุหลาบอยู่ตอนแรกเนี่ย มันก็มีข้าราชการบางส่วนมีที่อยู่ที่นั่นจริงๆเลยประมาณ10กว่าคนเกือบ15คน และที่เหลือก็จะเป็นข้าราชการที่โยกย้ายไปโยกย้ายมา ตอนที่ไปอยู่นั่นก็เลยไปจัดตั้งกุหลาบริมเมยร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เป็นครั้งแรกเลยที่การรวมสวนกุหลาบด้วยกันที่อยู่ที่นั่น
รุ่น ที่แม่สอด
โอ้
ก็คือ3คนก็คือ1ก็คือผม2ก็คือ พี่สุดรุ่น พี่สุดแกเนี่ยแกรุ่น99พี่สุดแกรุ่น9แกเป็นสจอยู่ที่นู่น
ครับผม
แล้วก็ไอ้โจ้เป็นรองผู้การกองบินตำรวจ
ครับ
แล้วโจ้เขาก็ตั้งชื่อไว้ว่า เราก็ตั้งสุกุหลาบ แม่สอดมันบอกชื่อมันทุเรศมากเลย <laughs> มันก็เลยตั้งกุหลาบริมเมย
อ๋อ
ดังนั้นก็เลยเกิดชมรมกุหลาบริมเมยขึ้นมา
อ่า ฟัง
<coughs> ซึ่งก็จะมี 101 ด้วยพี่เด๋อ
หวานขึ้นมาหน่อย ครับผม
ของผาแดง
ครับ
เราก็ได้มีโอกาส ดูแลครูเชิญครู เก่า2 บัส
อืม
ไปเที่ยวแม่สอด3 วัน 2 คืนพวกเราก็ได้โอกาสที่จะทดแทน
อ๋อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวนกุหลาบเลยนะพี่
ดูแล
ครูมาใครมาดูแลต้อนรับกันนี่เป็นของสวนกุหลาบเลย
ครู เราก็จะดูแลหมด แล้วก็ที่นั่นก็จะมีสวนนนท์ด้วย
อ้าวมีสวนนนท์ด้วย
มีสวนนนท์ที่เข้ามาแจม
เด็กเกิดด้วยอ๋อของพ่อแจมด้วยเหรอครับพี่
เข้ามาแจมด้วยเราก็เชิญน้องๆสวนนนท์เข้ามาแจม 3-4คน
เราก็ถือว่าเป็นสวนกุหลาบเหมือนกันนะพี่นะ
ก็เราก็คือสวนกุหลาบ
อืม
ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากพี่สุด โดยพี่สุดเนี่ยน่ารักมาก มันมีเกร็ดเล็กๆที่ผมอยากเล่าก็คือ สมัยก่อนมันไม่มีเครื่องบิน
ครับ
ที่มีบินมันก็บินน้อยมากแล้วราคามัน 4,000 เราบินไม่ไหว
โอ้โห
เราก็ต้องนั่งรถทัวร์กลับ นั่งเอาทัวร์กลับจากแม่สอดไปกรุงเทพเนี่ยเราก็ผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสวนกุหลาบ พอขึ้นไปจะไปนั่ง
อ่าอันนี้พี่ก็ใส่อยู่อ่า
ปั๊บ พี่ มีคนคนหนึ่งมาสะกิด แล้วก็บอกหวัดดียกมือไหว้หวัดดีครับพี่ พี่จบสวนกุหลาบเหรอครับครับจบสวนใหญ่ไหมครับครับสวนสะพานพุทธครับ พี่รุ่นไหนครับผมรุ่น99เราก็ต้องหันกลับไป ขอโทษครับผมรุ่น 102 นี่คือ
นี่เป็นธรรมเนียมเลยนะพี่เป็นธรรมเนียมของสวนกุหลาบเลย เป็นความน่ารักของเด็กสวนเลยเจอรุ่นพี่รุ่นน้องเราทักกันกลายเป็นเหมือนสนิทกันทันทีทั้งนั้นที่ไม่รู้จักกัน
อะไรที่น่ารักมาก ครับ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นคืออะไรที่แบบ
โอเค
น่ารักมากแล้วคนแม่สอดเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆต้องยอมรับเขาเป็นคนจีนที่ค้าขายอยู่ที่นู่น โดยวัฒนธรรมคนจีนเขาให้เกียรติข้าราชการเยอะมากแล้วเราไปเจอเราไม่เคยรับราชการเนาะ
อื ม ครับ
วันหนึ่งเขารับราชการมีหัวโขนมีอะไรนี่เนาะ เราต้องคืน กลับไปสู่พวก
แล้วพี่โอเคไหมฮะจาก retail ยามาเปลี่ยนเป็นข้าราชการเลยอย่างนี้พี่รู้สึกโอเคไหม
ตอนแรกไม่โอเคนะ ไม่โอเคเพราะบ้าอำนาจไง
อืม
คนไม่เคยมีอำนาจมันก็บ้าอำนาจอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อ
หลังจากนั้นมันก็กลับมาอยู่ว่า
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วแล้วก็กลับมาเป็น
เป็นตัวตนเราเหมือนเดิม
ตัวเรารักเหมือนเดิม
อืม
ว่าเมื่อก่อนใครก็เราก็ไป ดูแลหมอดูแลนู่นนี่นั่นเภสัช
ครับใช่
วันดีคืนดีเขามาถึงก็ท่าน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 
แต่ก่อนเราดูแลเขา หลังๆมีคนดูแลเราแทน
มาท่านท่านท่าน
<laughs>
มันก็พาวเนาะมัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปีเนี้ย ไม่ใช่อ่ะไอ้นี่ไม่ใช่เรา
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เราใช่ไหม
ก็เลยจบกลับมาเป็น
อ๋อ
เราโดยปกติ
เอาฟังดูก็ดูดีพี่อยู่แม่สอดแล้วทำไมพี่ต้องย้ายไปที่
โดยสายงาน พอเวลาจะขึ้นแต่ละ step เนี่ย สายงานอัยการเนี่ย แต่ละ step เนี่ยพอขึ้นปั๊บมันก็ต้องเลือกที่ใหม่
อืม
พอเลือกที่ใหม่มันก็เรียงตามอาวุโสเรียงตามคิว เพราะฉะนั้นคนที่คิวดีกว่าเขาก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อน
อืม
เราก็จะได้ไปในสิ่งที่ อาจจะได้เลือกด้านที่ต้องการหรือไม่ต้องการเนี่ยก็ต้องดูที่คิวอีกทีหนึ่ง
อ๋อพี่ก็อยู่แม่สอด6 ปี
ฮอด 1ปี
แล้วก็มาอยู่ฮอด1 ปี
ไปนราธิวาส 1 ปี
นวาหนึ่งว่า1 ปี
แล้วก็กลับมาน่าน
อ๋อในทุกที่ไปเจอสวนกุหลาบหมดไหมพี่
เจอหมดเลย
ฮอดเจอนราธิวาสเจอหมด
เจอหมดเจอหมดเจอหมดเพราะฮอดเนี่ยเขาจะไม่มีแต่มันเป็นสวนเชียงใหม่สวนภาคเหนือ เราก็ได้ไปร่วมกับสวนภาคเหนือเขา
อืม อ๋อยังไงก็จะมีสวนกุหลาบอยู่ในชั้นจุด
ในสวนภาคเหนือเขาก็จะมีสวนเชียงรายสวนพะเยาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไอ้ฮอดมันเป็นอำเภอ
อ่าฮะครับ ครับ อืม
มันก็เลยไม่ได้มี
ครับ
ไม่มีตรงนี้แต่สวนเชียงใหม่เขาก็มีของเขา
แล้วพี่ก็ไปนราธิวาส
ก็เป็นนราธิวาส
สุดท้ายก็กลับมาที่น่าน นะครับปัจจุบันนี้ใช่ไหมพี่
อยู่มา5 ปีกับเมืองน่าน
โอเคครับพี่
น่ารักมากที่เมืองน่านก็เป็นอะไรเป็นเสน่ห์ที่อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาเที่ยวน่าน
ครับผม
รวมทั้งอยากจะให้ครูมาเที่ยวน่าน
<laughs> ครับพี่
ถิ่นนี้ คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ่งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลา ผ่านไป